ก่อนอื่นก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ จะมาทำเมนูอีกเมนูหนึ่งครับของผมครับเป็นเมนูไข่ลูกเขยนะครับผมอ่า ไข่ลูกเขย ก็ วัตถุดิบก็จะมีไข่ต้มนะครับที่ผมต้มไปแล้วเนาะนี่ครับผมไข่ต้ม ผมก็จะใส่พริกใหญ่นะครับผมไม่ใส่พริกเป็นเอชี้ฟ้าเนาะมันจะเผ็ดนะใส่พริกใหญ่กับมะเขือเทศด้วยอืม หอมครับเอาไว้เจียวเนาะเอาไว้เจียว น้ำมะขามเปียกนะครับผมอ่าเราจะต้องมีเนาะ ผงชูรสนี่ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ครับ น้ำปลานี่ครับผมน้ำปลา หอมผักชีครับผมนี่หอมผักชีนะครับผม อ่า อุ้ยน้ำมันพืชด้วย ก่อนอื่นแล้วก็ เราก็เทน้ำมันพืชลงไปก่อนเพื่อเราจะทอดไข่ก่อนนะครับเราก็จะทอดไข่ก่อน เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมเราก็จะทำการทอดไข่ก่อนเนาะนี่เอาไข่ลงไปทอด อืม ไข่ลงไปทอดเลยนะครับ ของเราจะใช้ไข่สี่ใบวันนี้มีไข่สี่ใบอยู่สองคนใช้สี่ใบเลยกินให้ปวดหัวกันไปข้างเลยวันนี้ <laughs> เอาไปยืนมองอะไรคุณแม่ ดูลูกชายทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยอืมไม่เคยทำนะครับ แม่บอกสูตรมาทำตามแม่บอกจะได้เรื่องหรือเปล่าว่าอันนี้ทีนึง ไข่แล้วก็ลงทอดเข้าไปแล้วนี่ เดี๋ยวเตรียมเลยเตรียมจานเลยครับผมนี่ไข่ไข่ทอด นี่ เราก็ จะทอดไข่จนมันเหลืองข้างนอกเหลืองสวยนะครับผม เราก็ทอดไข่นะครับของเรานะครับจนเหลืองสวยเลยนะครับนี่นี่สวยนะครับผมเหลืองสวยเลยเนาะ นี่ เราก็ตักเอาลงมาพักไว้ก่อนครับผม อืม ตักเอาลงมาพักไว้ก่อนโอ้โหสวยๆงามๆเลยนะ นี่ นี่ครับเอาไปพักไว้ก่อนเนาะนะครับ หลังจากเราทอดไข่แล้วก็เอาไปพักไว้แล้วเนาะเราก็จะมาเจียวหอมกันครับนี่เจียวหอมกันเลยใส่ลงไปเลย เจียวหอมให้เหลืองนะครับ อืม เจียว เมนูไข่ลูกเขยก็จะมีหลายขั้นตอนหน่อยครับวันนี้ ก็เจียวจนกว่าจะเหลืองนะครับผม มาครับเพื่อนๆหอมเจียวเราก็ เหลืองสวยแล้วเนาะตักออกเนาะครับอืม เนี่ย ตักออกเลย อืม ตักออกมาพักไว้ก่อนครับ อืม นี่ครับหอมเจียวเราหอมเจียวเรานะครับผม อือหือกลิ่นหอมมากขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็ จะมาทำน้ำราดนะครับผม เราก็จะใส่ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำเติมหน่อยครับผมอืม อ่า เห็นครับ อืม เราก็จะกวนน้ำเอจนให้เอน้ำตาลละลายนะครับผม ผัดไป อืม เราก็จะใส่ น้ำมะขามลงไปด้วยครับนี่ถึงขั้นตอนใส่น้ำมะขามเนาะอืมค่อยๆใส่นะครับน้ำมะขามเดี๋ยวจะเปรี้ยวไปสิ นะครับผม อ่าน้ำปลาครับปรุงรสไปด้วยเลย น้ำปลา อืมตามด้วยผงนัวผงชูรส ผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังของเราหนึ่งหน่อยใส่ไปเลย ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยครับผมท่านผู้ชม อือ ครับกวนเข้าไป นี่น้ำตาลยังไม่ทันละลายเลย นี่ครับ อืม ชิมครับผมลองชิมสักหน่อย อืมโอเคเลยรสชาตินี้ ผมว่ามันไม่เปรี้ยวแต่เปรี้ยวสักหน่อย อืม นะครับผม ผมก็จะใส่มะเขือเทศครับ นี่ ผัด มะเขือเทศ ไป นี่อะไรอ๋อผมขิงเขาตกลงไป อ่าใส่มะเขือเทศ รอมะเขือเทศสุกหน่อยนะครับผม คนไปเรื่อยแล้วก็ใส่พริกครับพริกใหญ่เราลงไปเลย สีสันก็จะสวยงามไหมครับผม ในระหว่างรอนี่นะครับเราก็เอาไข่เรามาหั่นครับผมหั่นครึ่งเนาะ ครึ่ง อืม จัดเรียงให้สวยงาม ก็น้ำยำเราก็ใส่เราก็ใส่หอมผักชีต้นหอมผักชีลงไปครับผม ใส่ไปหน่อยนึงอืม อ่าเพียงเท่านี้น้ำยำไข่ลูกเขยเราก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ ตักมาครับนี่ครับตักราดเลย อ่าผมก็จะขอจบคลิปการทำไข่ลูกเขยไปในตอนนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเรา